อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องการวัดปริมาตรเป็นลิตรในคาบที่หนึ่ง ทีนี้จะเป็นอย่างไรเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้กันได้เลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถบอกปริมาตรของของเหลวหรือของแห้งเป็นลิตรได้นั่นเองนะคะ ทีนี้จากในคาบที่แล้วเราได้เรียนการตวงของแห้งและของเหลว แล้วก็การเปรียบเทียบทั้งของแห้งและของเหลวกันไปแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้จากในภาพคุณครู อยากจะให้เด็กๆทั้งสองคนเนี่ยตวงอะไรคะ ตวงถั่วแดงนั่นเองนะคะ ปลาตวงถั่วแดงได้ปริมาตรเท่ากับกี่กระป๋องคะ ได้เท่ากับแปดกระป๋องนั่นเองนะคะ และบอยก็ตวงถั่วแดงในกระสอบนี้เช่นเดียวกันเลย ได้ปริมาตรเท่ากับกี่ถ้วยคะบอย บอยบอกว่าได้ห้าถ้วยนั่นเองนะคะ เอ๊ะ ทำไมผลการตวงได้ไม่เท่ากันนะ บอยได้ห้าถ้วย ปลาได้แปดกระป๋อง เด็กๆคิดว่าเพราะอะไรเอ่ยที่ได้ผลการตวงไม่เท่ากัน เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยใช้ เครื่องตวงที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง ดังนั้นถ้าใช้เครื่องตวงที่ไม่เหมือนกัน เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าขนาดเท่ากันไหมคะ ขนาดไม่เท่ากัน ดังนั้นนะคะ การตวงถั่วแดง ใช้เครื่องตวงที่มีหน่วยต่างกันนั่นเอง ทำให้บอกปริมาตรได้ไม่ตรงกัน ดังนั้นนะคะ เราจึงจะต้อง มีเครื่องตวงที่มีหน่วยมาตรฐาน ทุกคนจึงสามารถบอกปริมาตรได้ตรงกันนั่นเองค่ะ ทีนี้เครื่องตวงที่มีหน่วยมาตรฐานมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อ่า อันนี้เราจะเรียกว่าลิตร ลิตรเป็นเครื่องตวงของแห้ง ซึ่งเราจะนิยมใช้สำหรับการตวงของแห้ง อย่างเช่นข้าวสาร เมล็ดถั่วเขียว แห้ว ลูกเดือย น้ำตาล นะคะ เมล็ดข้าวโพดของแห้งต่างๆนะคะ เราจะ ตวงด้วยลิตร ภาชนะนี้เราเรียกว่าลิตรนะคะ เด็กๆ ต่อไป นะคะ อันนี้ภาชนะอันนี้เครื่องตวงอันนี้เราจะเรียกว่าถ้วยตวง ซึ่งถ้วยตวงเป็นเครื่องตวงของเหลว นิยมใช้สำหรับการตวงของเหลวอย่างเช่นน้ำ น้ำเชื่อม อ่าของเหลวต่างๆนะคะเราจะใช้ เครื่องตวงอันนี้เราจะเรียกว่า ถ้วยตวงนั่นเอง ต่อไป อันนี้เราจะเรียกว่าเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งเอาไว้ตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเด็กๆเรามาดูวิธีการตวง ทั้งสามเครื่องตวงที่มีหน่วยมาตรฐานเมื่อกี้มีอะไรบ้างเอ่ย มีลิตร ถ้วยตวง และก็เครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเอง ทีนี้เรามาดูวิธีการตวงของแห้งด้วยลิตรกันก่อนนะคะ วิธีการก็คือเราจะต้องใส่ของให้ใส่ของในลิตรเนี่ยให้พูน แล้วเราก็จะใช้ไม้ปาดขอบ นะคะ ใช้ ไม้เนี่ยปาดขอบให้เรียบเสมอขอบเลย ทีนี้นะคะเด็กๆก็ไม่ควรที่จะเขี่ยวหรือเคาะหรือกระแทกระหว่างการตวงนะคะ เราก็จะได้ของเต็มพอดีเลย เราก็จะได้ว่าถั่วเขียวอันนี้มีปริมาตรหนึ่งลิตรนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูวิธีการตวงของเหลวด้วยถ้วยตวง อ่ะเราจะทำอย่างไร เราก็จะใส่ เราก็จะใส่ของเหลวที่เราต้องการตวงให้ถึงขีดตรงนี้ อ่าหรือ ในเครื่องตวงที่เป็นถ้วยตวงเนี่ยมันจะระบุตัวเลข หนึ่งพัน นั่นเอง เราตวงให้ถึงขีดตรงนี้ เราก็จะได้น้ำส้มในถ้วยตวงนี้มีปริมาตรเท่ากับ หนึ่ง ลิตรนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆคุณครูมีวิดีโอการตวงของเหลวที่มีปริมาตรกี่ลิตร เราไปดูวิดีโอกันได้เลยค่ะ
เทน้ำใส่ถ้วยตวงให้ถึงขีดที่แสดงหนึ่งลิตร จะได้น้ำปริมาตรหนึ่งลิตร จะได้น้ำในถังปริมาตรหนึ่งลิตร จะได้น้ำในถังปริมาตรสองลิตร จะได้น้ำในถังปริมาตรสามลิตร
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ดูวิดีโอกันแล้ว อ่า รู้จักการตวงของเหลวด้วยถ้วยตวงใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการตวง เครื่องตวงสุดท้ายก็คือเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเอง เราจะมีวิธีการตวงอย่างไร เรามาดูกันนะคะ เราก็จะใส่น้ำมัน ถึงขีดตรงนี้นะคะ เด็กๆขีดที่เป็นโค้งๆตรงนี้ เราใส่ไปเลยให้เต็ม ให้ถึงขีดตรงนี้ เราก็จะได้น้ำมันนี้ที่เราตวง มีปริมาตรเท่ากับหนึ่งลิตรนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆมาช่วยกันบอกนะคะว่าสิ่งของต่อไปนี้มีปริมาตรเท่ากับกี่ลิตร เรามาดูในข้อแรกเป็นอะไรเอ่ย ในข้อแรกคุณครูตวงข้าวสารในกระในกระสอบใช้อะไรเป็นเครื่องตวงคะ ใช้ ลิตรเป็นเครื่องตวงนั่นเอง ตวงข้าวสารในกระสอบได้ กี่ลิตรคะเด็กๆ ได้ สอง สี่ หก แปด เก้า ลิตรนั่นเอง แสดงว่าข้าวสารในกระสอบมีปริมาตร เก้า ลิตรนั่นเองค่ะ ซึ่งวิธีการตวงนะคะ นักเรียนสังเกตว่าเวลาเราตวงเราจะต้องตวงข้าวสารในลิตรให้เรียบเสมอ ขอบนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูตวงอะไรเอ่ย ตวงน้ำแดงในโหล ซึ่งคุณครูใช้เครื่องตวงอะไรคะ ใช้อะไรเอ่ย ใช้ถ้วยตวงนั่นเองนะคะ ตวงน้ำแดงในโหลได้กี่ลิตรคะเด็กๆ เรามานับกันนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบ สาม ลิตรนั่นเอง แสดงว่า น้ำแดงในโหลมีปริมาตรกี่ลิตรคะ มีปริมาตร สิบสาม อ่า สิบสาม ลิตรนั่นเองนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าน้ำแดงในถ้วยตวง เราจะต้องตวงให้อยู่ในระดับขีดที่แสดงหนึ่งลิตร อ่า ก็คือขีดตรงนี้นะคะ เราจะต้องตวงให้ ถูกวิธีนะคะ เราไปดูในข้อต่อไป คุณครูตวงอะไรเอ่ย ตวงน้ำมันในแกลลอนนั่นเอง ใช้อะไรในใช้อะไรเป็นเครื่องตวงคะ ใช้เครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเอง ตวงน้ำมันในแกลลอนได้กี่ลิตรคะ ได้สี่ลิตร แสดงว่าน้ำมันในแกลลอนนี้มีปริมาตรสี่ลิตรนั่นเอง ซึ่งเด็กๆสังเกตนะคะว่าน้ำมันในเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย เราจะต้องตวงให้อยู่ในระดับขีดตรงนี้ใช่ไหมคะ ถึงขีดตรงนี้ที่แสดงปริมาตรหนึ่งลิตรนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยเด็กๆ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้การวัดปริมาตรเป็นลิตรนะคะ การวัดปริมาตรของของแห้งของของแห้งหรือของเหลวนะคะ เป็นลิตรเราอาจทำได้โดยการตวงของเหลวหรือของแห้งด้วยลิตร ถ้วยตวงหรือเครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งเครื่องตวงที่มีหน่วยมาตรฐานทั้งสามนี้ก็จะมีหน่วยเป็นอะไรเอ่ย จะมีหน่วยเป็นลิตรนั่นเอง และการตวงของเหลวหรือของแห้งเราต้องใช้เครื่องตวงให้เหมาะสม และตวงให้ถูกวิธีนั่นเอง ทีนี้ถ้าคุณครูตวงน้ำมันครูไปใช้ลิตรได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เราต้องใช้ให้เหมาะสม ทีนี้ของเหลวเราจะใช้ อย่างเช่นน้ำส้มน้ำใบเตย เราใช้อะไรคะ เราใช้ถ้วยตวงนั่นเอง เราก็จะตวงให้อยู่ในระดับขีดที่แสดงหนึ่งลิตร ของแห้งอย่างเช่นข้าวสาร ถั่วเขียว เราจะใช้อะไรคะ เราจะใช้ลิตรในการตวง เราก็ต้องตวงให้เรียบเสมอขอบ แล้วก็น้ำมัน เราใช้อะไรคะ เราใช้เครื่องตวงน้ำมันเชื้อเพลิง ตวงให้อยู่ในระดับขีดที่แสดงหนึ่งลิตรเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้การวัดปริมาตรเป็นลิตรในคาบที่หนึ่งก็จบเท่านี้นะคะเด็กๆ คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมในแบบฝึกหัดเล่มสองกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์